ของดอกไม้ก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ทุกคน ใบเขาจะเขียวเงางามมากนะคะเพื่อนๆใบเขาเงาเงาเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สีนี้ก็จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ หลากหลายสายพันธุ์ผสมผสานกันค่ะ นี่ก็ไปถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชม ไปเห็นก็สวยดีก็ถ่ายมาให้เพื่อนรับชมนะคะ แบ่ง
วันวันนี้มีดอกไม้มาฝากค่ะ flower นะคะเพื่อนๆสวยงามสดชื่นค่ะ beautiful ด้วยค่ะ ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะชมอันนี้ก็จะเป็นสีออกจะเป็นสีแดงค่ะเนี่ยสวยงามมากๆค่ะเห็นไหมค่ะ นี่สีแดงนะคะ ทุกคนอันนี้สีแดงใช่ไหมคะทุกคน ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มารับชมคลิปวันนี้ค่ะ
เพื่อนหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อาจจะเป็นบางสายพันธุ์นะคะ ทุกคนจะเป็นรูปทรงของใบอีกแบบหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ใบแบบ ไม่ใช่แบบใบแบบกลมๆโค้งๆยาวๆแบบนี้นะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนมาชม ดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ สีสันหลากหลายสีสันค่ะ หลากหลายสายพันธุ์งามมากๆเลยค่ะ ใบก็สวยสวยใบเขาจะเงาอีเห็นใบเขาจะเงาดีอ่านี่ก็เห็นอ่าเพื่อนๆเขาก็ปลูกนะคะ แต่อะไรนะคะ ก็มาศึกษาเนาะอันนี้เขาจะมีหลายสายพันธุ์มากค่ะทุกคน นี่ค่ะนี่จะเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆสีชมพูแล้วก็จะตรงกลาง
หลากหลายสายพันธุ์นะคะ หวานนิดนึงค่ะ เนี่ยสีหวานหวานสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ สีสวยงามมากๆค่ะชมพูอ่อนค่ะสวยค่ะหวานหวานค่ะเพื่อนๆสวยงามขอบคุณกำลังใจที่มารับชมคลิปนะคะเพื่อนหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อันนี้เขาจะเป็นรูปใบเขาจะเงา เงาค่ะ สวยงามเขาจะเขาเรียกกันว่าดอกไม้แพงพวยฝรั่ง นี่ก็จะเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนมาชม ดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ สีสันหลากหลายสีสันค่ะ หลากหลายสายพันธุ์
พันธุ์ค่ะ <laughs> สวยงามค่ะ ชมดอกไม้นะคะวันนี้ นี่แหละค่ะสีนี้สวยนะคะทุกคน ชมพูก็สวยค่ะ
วันวันนี้มีดอกไม้มาฝากค่ะ flower นะคะเพื่อนๆสวยงามสดชื่นค่ะ beautiful ด้วยค่ะ ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะชมขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มารับชมคลิปวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนมาชม ดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ สีสันหลากหลายสีสันค่ะ หลากหลายสายพันธุ์
หวานนิดนึงค่ะ เนี่ยสีหวานหวานสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ
ดีเฮงๆค่ะ
เพื่อนหลากหลายสายพันธุ์นะคะ
แดงออกจะบานเย็นนะคะเนาะสวยดีค่ะทุกคน งามนี่ก็ออกจะเป็นสีม่วงค่ะ เป็นม่วงอ่อนๆนะคะ ทุกคนไม่ใช่ม่วงเข้ม สวย อันนี้เขาจะเป็นรูปใบเขาจะเงา เงาค่ะ สวยงามเขาจะเขาเรียกว่าดอกไม้แพงพวยฝรั่ง นี่ก็จะเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นสีออกจะเป็นสีแดงค่ะ เนี่ยสวยงามมากๆค่ะเห็นไหมค่ะนี่สีแดงนะคะ ทุกคนอันนี้สีแดงใช่ไหมคะทุกคน ชมพูอ่อนค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ ชมพูอ่อนนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ชมไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆสีสวยงามมากๆค่ะชมพูอ่อนค่ะสวยค่ะหวานหวานค่ะเพื่อนๆสวยงามขอบคุณกำลังใจที่มารับชมคลิปนะคะ งามมากๆเลยค่ะ ใบก็สวยสวยใบเขาจะเงาอีเห็นใบเขาจะเงาดี อ่านี่ก็เห็นอ่าเพื่อนๆเขาก็ปลูกนะคะ แต่ อะไรนะคะ ก็มาศึกษาเนาะอันนี้เขาจะมีหลายสายพันธุ์มากค่ะทุกคน นี่ค่ะนี่จะเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆสีชมพูแล้วก็จะ ตรงกลางดีเฮงๆค่ะ แดงออกจะบานเย็นนะคะเนาะสวยดีค่ะทุกคน งามนี่ก็ออกจะเป็นสีม่วงค่ะ เป็นม่วงอ่อนๆนะคะ ทุกคนไม่ใช่ม่วงเข้ม สวย อันนี้เขาจะเป็นรูปใบเขาจะเงา เงาค่ะ สวยงามเขาจะเขาเรียกว่าดอกไม้แพงพวยฝรั่ง นี่ก็จะเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆชมพู นี่ก็ชมพูค่ะ ชมพูสวยนะคะเพื่อนๆสีชมพูสวยมากเลยค่ะ ค่ะเขามีหลายสีนะคะทุกคน อันนี้เขาจะเป็นรูปใบเขาจะเงา เงาค่ะ สวยงามเขาจะเขาเรียกว่าดอกไม้แพงพวยฝรั่ง นี่ก็จะเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆปันค่ะ <laughs> สวยงามค่ะ ชมดอกไม้นะคะวันนี้ นี่แหละค่ะสีสวยนะคะทุกคน ชมพูก็สวยค่ะ นี่ก็จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ หลากหลายสายพันธุ์ผสมผสานกันค่ะ นี่ก็ไปถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชม ไปเห็นก็สวยดีก็ถ่ายมาให้เพื่อนรับชมนะคะ แบ่ง ชมพู นี่ก็ชมพูค่ะ นี่ก็จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ หลากหลายสายพันธุ์ผสมผสานกันค่ะ นี่ก็ไปถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชม ไปเห็นก็สวยดีก็ถ่ายมาให้เพื่อนรับชมนะคะ แบ่งงามมากๆเลยค่ะ ใบก็สวยสวยใบเขาจะเงาอีเห็นใบเขาจะเงาดี อ่านี่ก็เห็นอ่าเพื่อนๆเขาก็ปลูกนะคะ แต่ ชมพู นี่ก็ชมพูค่ะ
พันค่ะ <laughs> สวยงามค่ะ ชมดอกไม้นะคะวันนี้ นี่แหละค่ะสีสวยนะคะทุกคน ชมพูก็สวยค่ะนี่เป็นสีชมพู ค่ะ สวยมากค่ะทุกคน เนี่ยชมพูอ่อนๆนี่ก็ชมพูอ่อนนี่ก็จะชมพูจะเข้มออกหวานๆดีเฮงๆค่ะ ชมพูสวยนะคะเพื่อนๆชมพูสวยมากเลยค่ะ ค่ะก็มีหลายสีนะคะทุกคนพันค่ะ <laughs> สวยงามค่ะ ชมดอกไม้นะคะวันนี้ นี่แหละค่ะสีสวยนะคะทุกคน ชมพูก็สวยค่ะนี่ ชมพู นี่ก็ชมพูค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนมาชม ดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ สีสันหลากหลายสีสันค่ะหลากหลายสายพันธุ์เพื่อนหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ชมพูสวยนะคะเพื่อนชมพูสวยมากเลยค่ะ ค่ะก็มีหลายสีนะคะทุกคนขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มารับชมคลิปวันนี้ค่ะ วันของดอกไม้ก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะทุกคนใบเขาจะเขียวเงา งามมากนะคะเพื่อนๆใบเขาเงาเงาเห็นไหมคะสวยงามมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนมาชม ดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ สีสันหลากหลายสีสันค่ะหลากหลายสายพันธุ์อาจจะเป็นบางสายพันธุ์นะคะทุกคนจะเป็นรูปทรงของใบอีกแบบหนึ่งนะคะไม่ใช่ใบแบบ ไม่ใช่แบบใบแบบกลมๆโค้งๆยาวๆแบบนี้นะคะเป็นดีเฮงๆค่ะ วันนี้มีดอกไม้มาฝากค่ะ flower นะคะเพื่อนๆสวยงามสดชื่นค่ะ beautiful ด้วยค่ะ ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนมาชม ดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ สีสันหลากหลายสีสันค่ะหลากหลายสายพันธุ์ของดอกไม้ก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะทุกคน ใบเขาจะเขียวเงางามมากนะคะเพื่อนๆใบเขาเงาเงาเห็นไหมคะสวยงามมากๆเลยค่ะสี อันนี้ก็จะเป็นสีออกจะเป็นสีแดงค่ะ เนี่ยสวยงามมากๆค่ะเห็นไหมค่ะนี่สีแดงนะคะทุกคนอันนี้สีแดงใช่ไหมคะทุกคน สีสวยงามมากๆค่ะชมพูอ่อนค่ะสวยค่ะหวานหวานค่ะเพื่อนๆสวยงามขอบคุณกำลังใจที่มารับชมคลิปนะคะ ปันค่ะ <laughs> สวยงามค่ะ ชมดอกไม้นะคะวันนี้ นี่แหละค่ะสี สวยนะคะทุกคน ชมพูก็สวยค่ะนี่เพื่อนค่ะ อันนี้ใบเขาจะอีกแบบแบบหนึ่งนะคะที่ยิดเห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะหลากหลายสายพันธุ์ผสมผสานกันค่ะ นี่ก็ไปถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมไปเห็นก็สวยดีก็ถ่ายมาให้เพื่อนรับชมนะคะแบ่งสวยงามมากๆนะคะ ต้นดอกไม้แพงพวยฝรั่งนะคะทุกคนชื่อนี้ก็ไปไปศึกษาชื่อมานะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเป็นต้นดอกไม้ดีเฮงๆค่ะ ชมพูสวยนะคะเพื่อนๆสีชมพูสวยมากเลยค่ะ ค่ะก็มีหลายสีนะคะทุกคนพันค่ะ <laughs> สวยงามค่ะ ชมดอกไม้นะคะวันนี้ นี่นะคะสีนี้สวยนะคะทุกคน ชมพูก็สวยค่ะ
วันนี้มีดอกไม้มาฝากค่ะ flower นะคะเพื่อนๆสวยงามสดชื่นค่ะ beautiful ด้วยค่ะ ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ
หวานนิดนึงค่ะ เนี่ยสีหวานๆสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ อาจจะเป็นบางสายพันธุ์นะคะทุกคนจะเป็นรูปทรงของใบอีกแบบหนึ่งนะคะไม่ใช่ใบแบบ ไม่ใช่แบบใบแบบกลมๆโค้งๆยาวๆแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสีม่วงอ่อนๆ